สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แอนเดอร์สันกำลังเฝ้ารอข้อเสนอจากทีมในพรีเมียร์ลีกและลิเวอร์พูลก็คือหนึ่งในทีมที่ตัวเขาอยากมาร่วมงานด้วยแอนเดอร์สันนะครับกองกลางตัวเก่งจากสโมสรอตาลันตาที่ณตอนนี้ถูกระบุว่ากำลังเป็นผู้เล่นที่เนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรปในตอนนี้หลังถูกระบุว่ามีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกต่างก็กำลังพยายามรุมแย่งตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ในขณะที่ทางด้านของแอนเดอร์สันนั้นก็ได้ออกมาแสดงความชัดเจนด้วยเช่นเดียวกันว่าเขาอยากจะย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งถือได้ว่าเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกด้วยเช่นเดียวกัน โดยก่อนหน้านี้นะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนั้นทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังนั่นก็เคยได้ออกมาพูดถึงดีลการย้ายทีมของแอนเดอร์สันที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลว่ายังไม่มีความชัดเจนอะไรทั้งนั้นสำหรับดีลนี้และลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้เริ่มต้นกระบวนการการย้ายทีมอย่างเป็นทางการในดีลนี้แต่อย่างใดแต่ก็เชื่อได้ว่าแอนเดอร์สันจะย้ายออกจากอตาลันตาในช่วงตลาดสมัยนี้อย่างแน่นอน โดยล่าสุดนะครับได้มีรายงานข่าวอัปเดตใหม่ที่เพิ่งถูกเปิดเผยออกมาหมาดๆว่าโดยณตอนนี้มีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกที่กำลังแสดงความสนใจในตัวของแอนเดอร์สันกองกลางชาวบราซิลในวัย 25 ปีรายนี้เป็นอย่างมากหลังจากที่นักเตะรายนี้นั้นสามารถพาอตาลันตาคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเป็นครั้งแรกของสโมสรแห่งนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วและอีกเรื่องสำคัญที่สามารถระบุได้ก็คือแอนเดอร์สันนั่นแสดงความสนใจอย่างชัดเจนที่อยากจะย้ายไปค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและลิเวอร์พูลก็คือหนึ่งในสโมสรที่ตัวของคนนั้นอยากจะย้ายไปร่วมทีมด้วยดังนั้นตอนนี้ตัวของแอนเดอร์สันนั้นกำลังจะเฝ้ารอข้อเสนอจากทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างใจจดใจจ่อและถ้าหากลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวแอนเดอร์สันไปร่วมทีมแล้วแล้วก็ทีมหงส์แดงจะต้องเร่งทำอะไรบางอย่างแบบเร่งด่วนสำหรับดีลนี้แน่นอนว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นกำลังประเมินความเป็นไปได้สำหรับดีลการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้และค่าตัวที่มากกว่า 50 ล้านปอนด์ที่ทางอตาลันตาตั้งราคาขายเอาไว้นั้นอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องกลับมาคิดหนักในดีลนี้ทางด้านของเดลิโออาร์ตสื่อของสเปนก็ได้มาตีข่าวยืนยันว่าแอนเดอร์สันนั้นสนใจที่อยากจะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากๆจริงๆนักเตะรายนี้เพิ่งปฏิเสธโอกาสที่อยู่ค้าแข้งในลีกกาโชเซียอิตาลีและเลือกที่จะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในลีกต่างแดนดังนั้นลิเวอร์พูลจึงกำลังมีโอกาสที่ดีในเดี๋ยวนี้ถ้าหากพวกเขายื่นข้อเสนอที่จริงจังไปที่อตาลันตา ด่วนสื่อตีข่าวลิเวอร์พูลถูกระบุว่าต้องการคว้าตัวดินฮุยเซ่นเข้าสู่ทีมแทนที่ของเวอร์จิล ฟานไดค์ที่กำลังถูกลดบทบาทลงในเร็วๆนี้ สโมสรลิเวอร์พูลครับที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าจะลืมเรื่องดีลการย้ายทีมของเลนี่โยโรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและกำลังเดินหน้าด้วยการเตรียมคว้าตัวกองหลังเป้าหมายรายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังเล็งเอาไว้ณตอนนี้ก็คือดินฮุยเซนกองหลังอนาคตไกลจากสโมสรยูเวนตุสที่มีจุดเด่นเรื่องความสูงและความสามารถที่จะเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของเวอร์จิล ฟันไดค์ได้ในอนาคตอันใกล้นี้เป็นอย่างดี โดยตามรายงานล่าสุดนะครับที่ออกมาจากทางด้านของฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังบนเกาะอังกฤษก็ได้มาตีข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นแสดงความชัดเจนมาเป็นระยะเวลานานแล้วว่าต้องการที่จะเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมเพื่อแทนที่การขาดหายไปของเจอมาเตปและที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกองหลังชื่อดังของยุโรปมากมายหลายคนไม่ว่าจะเป็นเลนี่โยโรกอนซาโล อิกนาซิโอและมาร์เกเฮแต่จนถึงณตอนนี้นะฮะลิเวอร์พูลนั้นยังไม่สามารถคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมได้เลยแม้แต่คนเดียว โดยตามรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลนั้นได้กำหนดเป้าหมายในการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือดีนฮุยเซนกองหลังของยูเวนตุสโดยในตอนนี้นะฮะลิเวอร์พูลได้ส่งทีมงานเจรจาเดินทางไปที่อิตาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อสอบถามข้อมูลการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้โดยตรงจากสโมสรยูเวนตุสโดยทางลิเวอร์พูลนั้นมองว่าดินฮุยเซนนั่นถือเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่น่าสนใจและสามารถเข้ามาแทนที่ของเวอร์จิล ฟันไดค์ที่ถูกระบุว่ากำลังจะถูกลดบทบาทลงในเร็วๆนี้เพราะมีอายุ 33 ปีแล้วนั่นเองโดยในตอนนี้ครับก็ถือได้ว่าดินฮุยเซนกองหลังชาวฮอลแลนด์ในวัย 19 ปีรายนี้นั้นได้กลายเป็นนักเตะดาวรุ่งที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากหลายทีมในยุโรปและการที่ตัวของเขานั้นมีส่วนสูงถึง 6 ฟุตกับอีก 5 นิ้ว นั่นทำให้ได้เปรียบในการเล่นลูกกลางอากาศเหนือนักเตะทีมคู่แข่งอย่างไม่ต้องสงสัยและถ้าหากดินฮุยเซนมาเยือนจับคู่กับจาเรลคอนซาที่มีอายุที่ใกล้เคียงกันแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นการจับคู่ที่ลงตัวและเป็นอนาคตระยะยาวให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอน แต่ถึงนั้นในตอนนี้นะฮะยังไม่มีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลจะทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวผู้เล่นรายนี้เข้าสู่ทีมหรือไม่ และสถานการณ์ในเดียวนี้ของลิเวอร์พูลนั้นก็ยังเป็นเพียงแค่การเฝ้าสังเกตการเท่านั้นดังนั้นต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วดินฮุยเซนนั่นจะมีโอกาสย้ายไปสู่ถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่ วัตรุเอนโดเผยแผนลิเวอร์พูลแบบไม่ตั้งใจว่าโมซาลาห์กำลังจะถูกโละออกจากทีมในเร็วๆนี้ มีรายงานอัปเดตข่าวด่วนเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่หลังจากที่ณตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นตกเป็นข่าวว่ากำลังแสดงความสนใจเป็นอย่างมากที่จะคว้าตัวทาเกฟุสะคูโบะกองหน้าของสโมสรเรอัลโซซิดัดเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ฉะนั้นก็ทำให้ตอนนี้กำลังเกิดคำถามมากมายว่าถ้าหากลิเวอร์พูลจะเสริมทัพนักเตะในตำแหน่งตัวรุกคนใหม่เข้าสู่ทีมแล้วก็จะมีนักเตะคนไหนที่จะต้องถูกปล่อยตัวออกจากทีมไป แต่ล่าสุดนะครับก็ดูเหมือนว่าทางด้านของวาตารุเอนโดกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นของลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ออกมาเฉลยเรื่องนี้แบบไม่ได้ตั้งใจเสียแล้ว เมื่อตัวของเขานั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางด้าน ABAMA Sport Time ในประเทศญี่ปุ่น โดยกองกลางของลิเวอร์พูลรายนี้ดูเหมือนว่าจะออกโรงเชียร์ให้ลิเวอร์พูลคว้าตัวทาเคฟุสะคูโบะดาวเตะทีมเพื่อนร่วมชาติญี่ปุ่นเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์แบบออกหน้าออกตามากเป็นพิเศษเลยทีเดียว โดยในรายการดังกล่าวนี้ผู้ดำเนินรายการได้ตั้งคำถามไปยังวาตารุเอนโดว่าถ้าหากคุณสามารถเลือกผู้เล่นทีมชาติญี่ปุ่นคนไหนคนหนึ่งให้ย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลคุณจะเลือกผู้เล่นคนไหนไปร่วมทีมด้วย โดยวาตารุเอนโดก็ได้ตอบคำถามดังกล่าวนี้กลับไปว่า ผมมองว่าต้องเป็นคูโบะเท่านั้น ตอนนี้เราทุกคนทราบดีกันว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหาตัวแทนของโมซาลาห์ดังนั้นคูโบะจึงถือได้ว่าเป็นตัวเลือกที่ดีจริงๆสำหรับการเสริมทัพเสริมความแข็งแกร่งให้กับลิเวอร์พูลในอนาคต และหากพวกเขาถามผมต่อจากนี้อีกครั้ง ผมก็ยังยืนว่าคูโบะคือตัวเลือกที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในเวลานี้ จากการตอบคำถามดังกล่าวนี้เองนะฮะก็ทำให้วาตารุเอนโดถูกจับได้ว่าได้เปิดเผยแผนงานของลิเวอร์พูลออกมาให้ทุกคนรับทราบแบบไม่ตั้งใจ นั่นก็เพราะว่าวาตารุเอนโดยืนยันว่าลิเวอร์พูลกำลังมีแผนการหาตัวแทนของโมซาลาห์เข้าสู่ทีม ดังนั้นจึงแสดงเห็นว่ามีโอกาสไม่น้อยเลยทีเดียวที่โมซาลาห์จะถูกปล่อยออกจากทีมไปในเร็วๆนี้ และประกอบกับการที่สัญญาฉบับปัจจุบันของโมซาลาห์กับลิเวอร์พูลนั้นเหลือไม่ถึง 12 เดือนแล้ว และลิเวอร์พูลก็จำเป็นจะต้องทำอะไรบางอย่างในทันทีเพื่อไม่เสียนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปแบบฟรีๆและที่สำคัญที่สุดก็คือโมซาลาห์นั้นรับค่าเหนื่อยกับลิเวอร์พูลสูงถึง 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้ลิเวอร์พูลอาจจะเลือกที่ไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์อีกต่อไปแล้ว เพื่อลดราคาค่าใช้จ่ายของสโมสรลงมา โดยคำพูดของวาตารุเอนโดนั้นถือได้ว่ามีน้ำหนักไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะในตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจจะกำลังวางแผนปล่อยตัวโมซาลาห์ออกจากทีมก็เป็นไปได้ และการที่ลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาการเสริมทัพนักเตะในตำแหน่งตัวรุกรายใหม่เข้าสู่ทีมนั้น มันก็ชัดเจนแล้วว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าชุดปัจจุบันในเร็วๆนี้ ดังนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปแล้วละครับว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวโมซาลาห์ออกจากทีมในเร็วๆนี้หรือไม่ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนตื่นเต้นกับการเริ่มต้นใหม่ภายใต้โค้ชของอาร์เนอร์ สล็อตของลิเวอร์พูลเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนนะครับแบ็คขวาตัวเก่งของสโมสรลิเวอร์พูลได้เปิดเผยถึงบทสนทนาทางโทรศัพท์ครั้งแรกระหว่างเขากับอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลโดยการสนทนาครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนจะเดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 กับทีมชาติอังกฤษนะครับโดยเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนกล่าวว่าผมได้คุยกับเขาทางโทรศัพท์เมื่อไม่นานมานี้ก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มต้นขึ้น เขาเข้าใจดีว่าผมต้องไปเข้าแคมป์ทีมชาติอังกฤษดังนั้นผมจึงไม่อยากจะเสียสมาธิหรือพูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอลภายในสโมสรในตอนนั้น ผมเคารพการตัดสินใจของเขาและแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ และการเริ่มต้นบทบาทใหม่ในฟุตบอลในรูปแบบใหม่ดังนั้นผมจึงตื่นเต้นที่จะกลับไป วางรากฐานสำหรับฤดูกาลที่ดีที่จะมาถึงการสนทนาในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความเคารพซึ่งกันและกันระหว่างผู้เล่นและผู้จัดการทีมคนใหม่อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์มุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ในนามทีมชาติให้ดีที่สุดในขณะที่อาร์เนอร์สล็อตก็ให้ความสำคัญกับสมาธิของนักเตะในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้นอกจากนี้แล้วเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ยังแสดงความตื่นเต้นเกี่ยวกับการเริ่มต้นยุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตและหวังว่าจะได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะฟุตบอลของเขาภายใต้การนำทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่นี้พร้อมทั้งมีส่วนร่วมในการสร้างฤดูกาลที่จะประสบความสำเร็จให้กับลิเวอร์พูล หงส์แดงเตรียมทะยานฟ้าสู่แดนมะกันอาร์เนอร์สล็อตพร้อมลูกทีมรับแข้งปรีซีซั่น พรุ่งนี้วันที่ 24 กรกฎาคมนะฮะอาร์เนอร์สล็อตพร้อมด้วยขุนพลนักเตะลิเวอร์พูลและทีมงานสตาฟโค้ชบางส่วนจะออกเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อเริ่มต้นการแข่งขันปรีซีซั่นอย่างเป็นทางการโดยมีเกมอุ่นเครื่องสุดเข้มข้นรออยู่ถึง 3 นัดได้แก่วันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคมปะทะกับเรอัลเบติสวันพฤหัสบดีที่ 1 สิงหาคมดวลเดือดกับอาร์เซนอล วันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมศึกแดงเดือดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการทดสอบฝีเท้าของนักเตะเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นภายในทีมภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตอีกด้วยกุนซือคนใหม่ของทีมหงส์แดงซึ่งได้เตรียมตัวและเตรียมฝึกโปรแกรมซ้อมสุดโหดและกิจกรรมพิเศษเพื่อกระชับความสัมพันธ์ของนักเตะทุกคน ช่วงปรีซีซั่นนี้ถือเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของฤดูกาลเพราะเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจของนักเตะก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลแข่งขันจริงอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ให้ความสำคัญกับช่วงปรีซีซั่นนี้เป็นอย่างมากและเชื่อได้ว่าความสำเร็จในช่วงปรีซีซั่นนี้จะส่งผลต่อความสำเร็จในฤดูกาลแข่งขันจริงอย่างแน่นอนแฟนๆหงส์แดงทั่วโลกต่างตั้งตารอคอยที่จะได้เห็นผลงานของทีมรักในช่วงปรีซีซั่นนี้และหวังว่าการเตรียมความพร้อมอย่างเข้มข้นในครั้งนี้นั้นจะส่งผลให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จอย่างงดงามในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ เป๊ป กัวล่าคอนเฟิร์มแล้วนะฮะว่าเควินเดอบรอยน์จะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้นทำเอาแฟนๆลิเวอร์พูลฝันสลายหวังที่จะได้เปรียบในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า เป๊ป กัวล่ายืนยันว่าเควินเดอบรอยน์นะครับจะอยู่กับทีมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ต่อไปปัดข่าวลือที่ว่าจะย้ายไปลีกซาอุดิอาระเบียแม้จะมีข่าวกระแสลือว่าทีมยังอย่างอัลอิตติฮัดพร้อมทุ่มเงินคว้าตัวไปร่วมทีม ข่าวลือนี้น่าจะทำให้แฟนๆทีมอื่นเฮกันบ้างเบาๆเพราะเดอะบอยถือเป็นกำลังสำคัญของแมนซิตี้และยังเป็นหนึ่งในกองกลางตัวท็อปของลีก ที่ผ่านมาเขาก็มีส่วนสำคัญในการพาทีมแมนซิตี้คว้าแชมป์หลายรายการรวมถึงการเอาชนะลิเวอร์พูลในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกด้วย เป๊ป กูเดล่ายังพูดถึงเรื่องการซื้อขายนักเตะในช่วงนี้ว่าถ้ามีใครจะย้ายออกไปเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้บอกเลยนะครับว่าเควินจะไม่ไปไหนแน่นอน เขายังบอกอีกว่าทีมน่าจะยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมเป็นหลักหลังจากมีการเสริมทัพบ้างแต่คงไม่เปลี่ยนแปลงทีมมากนักการหาตัวแทนเดอะบอยคงเป็นเรื่องยากมากๆถึงแม้ในอนาคตทีมอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์นี้แต่ตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาที่ต้องกังวลซิตี้เพิ่งเซ็นสัญญากับซาวินโญ่ปีกดาวรุ่งในวัย 20 ปีและยังไม่มีการซื้อขายผู้เล่นคนสำคัญซิตี้เพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัยติดต่อกันพวกเขายังเป็นหนึ่งตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกสมัยในปีนี้ด้วยช่วงหลังๆมานี้นะฮะระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆทั้งสองทีมต่างมีผลงานที่ดีภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กูเดล่าและเจอร์เก้น คล็อปตามลำดับถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้สำเร็จแต่แมนซิตี้ก็ยังคงเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากกว่าในช่วงที่ผ่านมามีข่าวลือว่าเป๊ป กูล่าอาจจะอำลาตำแหน่งในอนาคตอันใกล้นี้ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อทีมได้ลิเวอร์พูลเองก็กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเช่นกันโดยมีอาร์เนอ สล็อตเข้ามาคุมทีมแทนเจอร์เก้น คล็อปที่คุมทีมมาอย่างยาวนานถึง 9 ปีเต็ม สล็อตต้องเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่ในฤดูกาลแรกของเขาและการที่เดอะบอยยังอยู่กับแมนซิตี้ต่อไปก็ยิ่งทำให้ภารกิจของเขานั้นยากขึ้นไปอีก เอริก เทนฮากเรียกแขกโวแลกเป็นรองแค่เป๊ป กูเดล่าคนเดียวเท่านั้นเหนือกว่ามีแค่เป๊ป เอริก เทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ประกาศลั่นมีผลงานที่ด้อยกว่าเป๊ป กัวเดล่าคนเดียวเท่านั้นนับตั้งแต่มาคุมทีมไปแสดงในศึกพรีเมียร์ลีก เทนฮากย้ายจากอาจากอัมสเตอร์ดัมในบ้านเกิดมาสร้างผลงานกับแมนยูได้อย่างน่าประทับใจซึ่งในซีซั่นแรกเขาก็พาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพและได้อันดับที่ 3 ในลีกคว้าสิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จอย่างไรก็ดีซีซั่นต่อมาเอริก เทนฮากมีแววต้องตกเก้าอี้เนื่องจากคุมทีมปีแสดงจบอันดับที่ 8 ในตารางคะแนนลีกและกระเด็นตกรอบเป็นกลุ่มถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ก็หักปากกาเซียนพาทีมชิวแชมป์ FA คัพได้สำเร็จกระทั่งได้รับการต่อสัญญาใหม่กับสโมสรเพิ่มเติมอีกปี ต่อกรณีดังกล่าวครับล่าสุดเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมเอริก เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์กับเดอะไทม์ว่าเขาเป็นกุนซือที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากอาแจกโดยเป็นรองเพียงแค่เป๊ป กูเดล่าคนเดียวเท่านั้นที่ได้4แชมป์4รายการโดยเอริก เทนฮากบอกว่าเขาเหนือกว่าทั้งเจอร์เก้น คล็อปมิเกล อาร์เตต้าและเดวิดมอยที่ได้โทรฟี่คนละใบเท่านั้นใน2ซีซั่นที่ผ่านมา แน่นอนผมรู้สึกแข็งแกร่งมากขึ้นหลังจากได้แชมป์ FA ครับสโมสรนี้ไม่ได้โทรฟี่เลยนานถึง6ปีก่อนที่ผมจะย้ายมากุนซือสกินเฮดกล่าว ในรอบ2ปีผมเป็นรองเพียงแค่เป๊ป กัวเดล่าเราได้แชมป์มากที่สุดในลีกอังกฤษดังนั้นเราจึงอยู่ในสถานภาพที่แข็งแกร่ง คุณเห็นได้ว่าเราเอาชนะคู่แข่งทุกรายได้ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเราชนะซิตี้มากกว่า1ครั้งรวมถึงลิเวอร์พูลด้วย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 23 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ